สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่กำลังดูอยู่เลยนะคะ น้องหงส์ รัตติกาลค่ะมื้อนี้สิพาทำความสะอาดห้องเก็บห้องนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันรก สกปรก ขี้ดินหลายสินะนะคะ ก็จะทำความสะอาดห้อง เอาที่นอนเอาอะไรไปซักให้หมดเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ เมียนทุกอย่าง เอาออกทุกอย่างในนี้เลยนะคะ ไป จากนี้ ก่อน นะคะ หมอนข้าง ผ้าห่มก็ซักค่ะ หมอนสองข้าง นะคะ เราจะเริ่มเก็บฝั่งนี้กันนะคะ คีย์บอร์ดลำโพง อะไรเอ่ยอะไรมากมาย เอาออกให้หมดเลย เว้นตัวนี้เด้อ ตัวนี้มันคันไปแล้ว เอาออกง่าย นะคะ โอ๊ยปวดเอวพี่น้อง ก้ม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 ลุกง่ายๆ นี่สักเลยตู้ลำโพงน้อยมีของเรามีสองตัวนี้กันออกไปแล้ว มีบ้างสักเอา ไม่หน่อย อันนี้คือของคุณสามีแล้วก็เป็นของเราค่ะเพราะว่าผัวเมียใหม่แล้วนะคะ แต่คือจะมีขี้เกียจแรงตอนนี้เฮ้ย เฮ้ย ตกใจขี้เกียจ กลัว โอ๊ย ห้องกับสีทำความสะอาดหมดเลยนะคะ อันนี้คือคนที่เราไว้ปูนะคะ อ๋อไง ตอนนี้ก็ 50% แล้วสำหรับการขนของออกนะคะ ส่วนตรงนี้ มุมเครื่องแต่งหน้าเนี่ย จะ ไม่เอาตู้ออกเด้อ แต่จะเก็บเป็นสิ่งของออกเอา นะคะ ไม้กวาดมาแล้วค่ะ เอาไปก่อนเขาจะเอาสาดออกก่อน คือแบบทั้งอย่างทั้งอย่างเนี่ย <laughs> คือด่านพอคิดไม่หมดเลย วิธีได้บ้างนะคะ ตอนนี้ก็เป็นการเก็บนะคะ คือปัญหาของผู้หญิงอะทำไมแบบว่า ผมขาดบ่อยเหลือเกินผมหลุดผมรอผมร่วง เสียงก็เริ่มจากกล้องกันเด้อ ต้องความได้บ้างนะได้คือเปิดสิสบอลวะ ได้คือฮอน ขอรับปีไอก่อนนะคะ ฮอนฮอนเหลือเกิน มันจะมีเฮากาซีเอา เนี่ย ผ้าห่มทั้งหลายแหล่ของเฮาไปซักนะคะ ไปตามดูกันเลยค่ะ ซักผ้าปูนะคะพรมค่ะ สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งรอบก็แล้วกันนะคะ มารอบนี้แปลกปะเปลี่ยนสุดให้ก็มาล่ำสิ่ง คือว่าสุดแรกอะสิใส่วังคลิปแรกอะคลิปต้นๆน่ะ คือเปียกนะคะเพราะว่าเป็นซักเสื้อผ้าซักเอ้ยซักกันนะที่นอนซักนั้นซักนี่เปียกนะคะ เปียกหมดหยอดก็เลย เปลี่ยนสุดนะคะ แฟนหงนะคะ ซื้อหงกับแฟนหงพร้อม สิมาจัดห้องได้บัดนี้พี่น้องตอนนี้แห้งหมดแล้วนะคะ ที่นอนก็แห้งนะคะยานฝนตกค่ำ มันเลยฝ่าวแห้ง เดี๋ยวมารอติดตามชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ขอปูพรมตัวนี้ก่อนแล้วกันเด้อ มาค่ะ นี่พรมของเราที่เราตอนคลิปต้นๆนะคะ นี่ หอมมากหอมเอาหอมชื่นใจ เดี๋ยวขอปรับกล้องก่อนแป๊บนึง มันจะเห็นบ่ล่ะค่ะ นึงนะ หามุมกล่องก่อน เนื่องจากว่า มาแบบนี้ นี่ ตอนนี้คือผ้าปูของเฮา มาปูเลยนะคะ อันนี้เป็นย่างทำมุมตีน ไม่ได้แบบเพื่อนเขากับสีของเฮานะคะ แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อนี่ เลยนะคะ นี่ดูสิ เป็นได้น้อง อันนี้ซักมือนะคะไม่ได้ซักเครื่อง เพราะว่าอย่างขนมันเฮียน่าจะแบบซักคอย ผืนที่สอง แล้วแบบพูดดีแบบนี้หรอกค่ะพอผ่านไปมือสองมือละยาคือเรา เพราะว่ามือสองมือหรอกแรกจะเปลี่ยนไปตัวนี้ เนื่องจากแฟนไม่ชอบนะคะ แฟนไม่ชอบผ้านอนแบบนี้ เขาจะเอาสิฮือออก ไปซักตัวนี้นะ จะได้แบบคือยังไงอยู่เด็กมันมีอ่ะมันอาจจะมีปัญหาบอกแหละคือยังเดี๋ยวยังไงเลยไหม เนี่ยติดกันว่ามันจะบอก เนี่ย เป็นไง แล้วคิวต่อไปคือ ที่นอนนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเด้อ stop ก่อน มา ตอนนี้ ที่นอนก็มาแล้ว คือเดี๋ยวเด้อ จะจำ กระเจียววะ เอาที่ตั้ง sorry อาจจะยังไม่ได้แห้งดีมากเลยนะแต่ว่าแห้งระดับหนึ่งแล้วอะ เอ้า เป็นหาเดี๋ยวละ เอา ตัวเลยข้างหลังวะ ทำทางนี้ ก็จะมีก้อนวะ เห็นไหมคะ นี่ ขออนุญาต ฉีดน้ำหอมก่อน แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่น้อง ปกติเรามีพัดลมตัวนี้อยู่ข้างบนแล้วนะคะแต่เราจะเอาตัวนี้มาเป็นสำรอง เผื่อมันห่อนแห้งจังสิไหม เป็นคนขี่ห่อน ว่าจะใส่ผ้าปูยังไม่ใส่ดีกว่าโอ๊ยตั้งกล้อง เอาผ้าห่ม กันเลยค่ะผ้าห่มแห้งแล้ว นะคะ เสร็จแล้วเป็นไงเดี๋ยวให้ดูกล้องหลังนะ เป็นไดเป็นได ยังไม่ได้เอาของเข้ามานะไม่รู้ว่าจะเอาอะไรบางบ้าง หลังจากที่เราจัดห้องเสร็จแล้วนะคะก็ จะปิดคลิปแล้วนะคะงั้นก็ขอขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเด้อเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆของช่องหงส์ รัตติกาลนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย